สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ลืม เมื่อวานนี้ลืมรีวิวให้ลูกค้า ทำเสร็จแล้วลืมออกมา วันนี้จะมารีวิวให้ชมหน่อยนะครับ เป็น ด้ามหน้าไม้ยิงปลาแบบยกยิงเนาะ เป็นไม้สักทองนะครับ ตัวนี้ใส่รางกลมเนาะ จะประมาณนี้ จับสองข้างนะครับ จะเรียวๆไปแบบนี้เนาะ ใส่รางกลมขาไกล8เซนจะพอดีนะครับ นี่ครับ เรียวๆ800 บาทครับ ขัดให้เนียนแน่นอนครับ ดูรายละเอียดงานน้อยเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับที่มาสั่งงานและชื่นชอบในงานของผม ท่านไหนสนใจก็เข้ามาได้ครับรางกลมรางเหลี่ยม สั่งเยอะคุยกันได้ สวัสดีครับ